ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดี ข่าวใหญ่ครับพี่น้องนะครับ ในวงการหมอลำนะครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กทำสิ่งนี้ครับ ผุดไอเดียล้ำเลิศที่ทุกคนคาดไม่ถึงออกมาครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ล่าสุดลาวก็โพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่าครั้งแรกและครั้งที่ยิ่งใหญ่นะครับ ลาวก็บอกแบบซี่นะครับ ก็คือมีตติ้ง ป๊าด พี่น้องนะครับ ลาวสิจัดงานมีตติ้งครั้งใหญ่ให้แก่ FC ค่ายโตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็จำกัด 1,000 ท่านเท่านั้นนะครับ ในราคาหน้างานก็คืออยู่ที่ 1,499 บาทครับพี่น้องนะครับ ในงานนั้นมีหยังแน่ติพี่น้อง 1,499 บาทนี่ก็คือว่ามีอาหารฟรีนะครับ เครื่องดื่มฟรีนะครับ ก็คือจัดมีตติ้งให้ FC นะครับ ตัวจริงตัวยงครับพี่น้องนะครับ เข้าไปสัมผัสในบรรยากาศที่อบอุ่น ใกล้ชิดศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกทุกคนครับพี่น้อง แล้วก็แขกรับเชิญ ศิลปินยุค 90 แล้วก็ดาราดังเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้อง คนดังอินฟลูต่างๆเนี่ย ก็สิมาในมื้อนั้นพร้อมพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กก็บอกมาแบบนี้นะครับ จัดที่กรุงเทพฯนะครับ เขตดอนเมือง เยิ่มๆ แล้วก็บอกอีกว่าอยู่ใกล้ๆสายไหมครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าสถานที่เนี่ยยังไม่ระบุนะครับพี่น้องนะครับ ลาวก็บอกว่าให้จองบัตรเนี่ยที่เพจได้เลยประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่านะครับ ที่วงการหมอลำทำแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยสิเป็นดาราดังๆเกาหลี ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็นพระเอกดังๆระดับประเทศที่เพิ่นจัดงานมีตติ้ง ดารามีตติ้งศิลปินครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบอสบิ๊กเนี่ยผุดไอเดียมีตติ้งค่ายโตเกียวมิวสิกครับพี่น้อง ป๊าด พี่น้องนะครับ ฟ้าวๆเด้อครับ บัตรบ่เต็มนะบ่ ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเปิดมื้อนี้แล้วพี่น้องนะครับ จองบัตรได้ครับ แต่ว่าคิดว่าบัตรน่าจะเกินแล้วก็ไม่เพียงพอครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าบางคนบางท่านอาจจะว่าแพงหรือเปล่า บ่แพงครับพี่น้อง เพราะว่ากินอาหารฟรีนะครับ เครื่องดื่มฟรีก็คือเป็นโต๊ะไปทานข้าว ไปใกล้ชิดศิลปินประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือไอเดียนี่บรรเจิดครับพี่น้องนะครับ การตลาดสุดๆนะครับ ใครจะคาดคิดแล้วใครจะ เลียนแบบหรือเปล่า อันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบอสบิ๊กเนี่ยผุดไอเดียออกมาแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าสนั่นวงการเลยก็ว่าได้ครับพี่น้องนะครับ นี่คือการตลาดสุดๆ ครับพี่น้องนะครับ หัวคิดเนี่ยทันสมัยก้าวหน้าอีหลีครับพี่น้องนะครับ อันนี้ต้องยอมรับลาวนะครับ ที่ลาวคิดมีตติ้งนี้ขึ้นมาครับ ก็เป็นครั้งแรกของค่ายโตเกียวมิวสิค แต่ว่าจะมีครั้งที่สองหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องน่าจะมีนะครับพี่น้อง แต่ว่าบางคนก็บอกว่า เอา คือบ่จัดอยู่ต่างจังหวัดแน่ ข้อยก็อยากไปนะครับ ลาวมาจัดอยู่กรุงเทพฯครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ต้องรอเบิ่งครับพี่น้อง เหตุผลที่จัดอยู่กรุงเทพฯ ลาวก็บอกว่า หนึ่ง ใกล้สนามบินดอนเมือง เดินทางสะดวก ทุกคนทั่วประเทศเนี่ยสามารถมาได้ง่าย ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องแล้วข่าวดี ข่าวด่วนมาบอกพี่บอกน้องเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ